เฮ็ดเอา แม่ก็ว่าไป
สวัสดีค่ะ
ว่าไป กดไป กดไป กดแล้ว เออ ถ่ายไปแม่
เช้าวันนี้ค่ะ เช้าวันนี้
ว่าจัง
นี่ค่ะ
ว่าไป แม่ก็ว่าไป
อ่อมไก่ใส่บักอึค่ะ พี่น้อง ยั่วๆ ค่ะ เชิญนะคะ เชิญพี่น้องมากินด้วยกันนะคะ ตอนนี้ขั้นตอนเพิ่งเริ่มค่ะ เพิ่งคั่วไก่แล้วนะคะ ก็เลยเอาบักอึลง เอาบักอึลงก็สิคั่วให้มันเฮิมๆ ก่อนนะคะ
ครับ
เป็นผู้ชายครับ
บอกคือว่าครับ คือบอกว่าครับ
เป็นคนติดนิสัยแบบนี้ครับ
ต้องทำอาหารทุกเช้า ทุกเย็นค่ะ เพื่อลูกๆ ของเพชรลำเพลินเรานะคะ วันนี้เป็นวันโฮมนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันจริงค่ะ ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ วันที่ 19 สิงหาคมนะคะ แล้วก็ EP นี้ก็เป็น EP พิเศษ วันคล้ายวันเกิดพ่อผู้ใหญ่บ้านค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศด้านนอกค่ะ นี่คือตรงที่ซ้อมนะคะ ตรงที่เราจะซ้อมแดนซ์ แล้วก็รันสคริปต์ต่างๆ เตรียมงานนะคะ แล้วก็ได้ยินแต่เสียงเคาะป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กก็เป็นของอาจารย์นักดนตรีค่ะ วันนี้ขอบคุณป๋าสุบินนะคะ วันคล้ายวันเกิดป๋าสุบิน FC รุ่นบุกเบิก FC ของเพชรลำเพลินเราค่ะ มีน้ำดื่มเป็นแพ็ค แล้วก็เป็นกระตุงด้วยค่ะ ขอบคุณป๋าสุบิน และก็สาธุบุญกับป๋าสุบินในวันคล้ายวันเกิดด้วยนะคะ งบประมาณทั้งหมด 1,500 บาทค่ะ ขอบบุญขอบคุณสาธุบุญกับป๋าสุบินนะคะ กลับมาเบิ่งไก่อีกก่อนค่ะพี่น้อง กลับมาเบิ่งหม้อเนาะค่ะ เฮาก็สิคั่วให้มันอ่อน ให้มันเข้ากันก่อน เฮาจั่งสิเติมน้ำเนาะค่ะ ไม่เติมน้ำก่อนนะคะ ให้น้ำอยู่ในไก่กับในฟักทองมันออกมา มันจะได้อร่อยค่ะ อ่อมใส่หมู อ่อมใส่ไก่ อ่อมใส่หม้อนำค่ะพี่น้อง สิได้แซ่บ ได้นัวข้าวคั่วหัวหอมว่าซั่นค่ะ นะคะ เอาข้าวใครกินเหลือนะเนาะ ไว้ฝาหม้อไม่เท่ากัน ปิดให้สนิทหน่อยแล้วข้าวอันนี้คืออะไร ค่ะโอ้ยกลับหน้ากล้องจังไหนนุ่นนี่ กลับหน้ากล้องตรงไหน กลับหน้ากล้องตรงไหน แม่กำลัง
เอา มันกลับมากองเลย
ตัวนี้
อันนี้มันเป็นหักไหม ก็
บ่ได้หลายอยู่ปะหน่อยแต่มาค่อยกลับหน้ากล้องบ่เป็น
มันจับกล้องหลังยังไง
ก็สิตัวนี้ตัว
ไม่อันนี้มันแคปรูป
รอ
มันไม่มีนะ
ถ้ากลับกล้องมันจะเป็นรูปกล้องแล้วก็เป็นแนว
เอออันนี้มันไม่มี ขึ้นลายนี้ก็ไม่มี
จับกล้องไม่ได้
ตัวนี้เป็นตัวแคปเหรอลูก
ใช่ใช่อันนี้ก็จะเป็นหยุดเวลาเราปุ๊บเราก็จึงค่อยถ่ายต่อ
อ๋ออร่อยอร่อยดี
อะไรดี
นะโอเคได้4 นาทีแล้วก็พอแล้วเนาะนนนี่เนาะขอบคุณนะคะ อ่อมไก่ยังไม่เสร็จลูกๆก็พากันกินนี่เลยค่ะกินง่ายอยู่ง่ายค่ะ
ตำมะเขือเทศค่ะ ตำมะเขือเทศ
ตำมะกอกนะคะ
อร่อยมากค่ะ
ถ้าเราหยุดเราก็คือกดตรงนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณพี่น้องได้หลายเด้อค่ะฝากยายเจ้ยเพชรลำเพลินด้วยค่ะ ขอบคุณหลายค่ะสวัสดีค่ะ